ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า เลิกเหลิงกับคำชม แล้วอย่าจมกับคำตินะคะ ไม่ ทุกวันนี้นะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยโดนตำหนิที่ไม่เคยโดนชมนะคะ ทุกคนต่างเคยผ่านชีวิตในการเชยชม แล้วก็ผ่านชีวิตในการโดนตำหนิมาแล้วนะคะ จะว่าเชื่ออย่างนั้นนะคะ เชื่ออย่างนั้น เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีใครชมเรา เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีใจนะคะ เราดีใจ แต่เราอย่าไปเหลิงกับมัน เราอย่าไป ทะนงตัวนะคะว่า เฮ้ย มีคนชมเรา แล้วเรา เฮ้ย เราเก่งว่ะ เราเจ๋งว่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ ในโลกใบนี้ยังมีอะไรให้คุณเรียนรู้อีกเยอะมากเลยค่ะ มีอะไรที่คุณไม่รู้อีกเยอะมากเลย คุณรู้แค่เพียงอย่างเดียว ใช่ว่าคุณจะเก่งทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าไปเหลิงกับมันค่ะ เราควรจะเรียนรู้แล้วก็ควรจะศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ หนังสือบนโลกใบนี้ กว้างมากๆ ใหญ่มากๆ ห้องสมุดบนโลกใบนี้ค่ะ เป็นห้องสมุดที่ใหญ่มากๆ เรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นค่ะ ลอง เข้าไปดูนะคะว่า เฮ้ย เรื่องบางเรื่องเราไม่รู้ เฮ้ย เรื่องนี้เรายังไม่รู้เลย เรื่องนี้เราไม่รู้เลย เนี่ยแหละค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ลองใครยังไม่เคยเข้าในห้องสมุดนะคะ ลองเข้าไปในห้องสมุดก็ได้ค่ะ หรือว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปในท่องโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ search อะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากรู้ เราสามารถรู้ได้หมดเลยนะคะ แล้วพี่จะรู้ว่า โลกใบนี้มันยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าไปจมกับคำติค่ะ มันไม่มีใครนะคะที่จะรักเราได้ทุกคน 100% นะคะเอาคน 100 คนมานั่งเรียงหน้าเลยนะคะ และถามว่าเขาชอบเราไหม เขาชอบที่เราทำแบบนี้ไหม มันก็ต้อง มีคนที่ไม่ชอบบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับเรื่องพวกนี้ค่ะ มันไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นตัววัด เขาไม่ได้เป็นตัวชี้วัดในการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะ คนที่กำหนดชีวิตของเราได้ก็คือตัวเราเอง เราจะไปให้คนอื่นมาวัดเราทำไม ทั้งๆที่เราอ่ะเป็นเจ้าของชีวิตเราเอง เราก็ควรจะวัดตัวเองว่าเราทำดีแล้วหรือยัง เราทำเต็มที่หรือยัง เรา พัฒนาตัวเองหรือยัง ไม่ใช่ว่า เราไม่ได้พัฒนาอะไรเลย แต่อยากจะให้คนมาชม มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมคะ ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนที่จะพัฒนาตัวเองได้ คนที่จะชมตัวเองได้คือตัวเราเอง เรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เราจะพัฒนาไปถึง มากเท่าไหร่ แล้วก็นานเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเรามีวินัยมากแค่ไหน เราจะ อดทนกับมันมากแค่ไหน เราจะต่อสู้และฝ่าฟันกับอุปสรรคตรงนี้ให้นานมากแค่ไหน ผลสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นค่ะ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ อย่าไปเหลิงกับคำชม แล้วก็อย่าไปจมกับคำด่าคำตำหนิค่ะ มันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆนะคะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ลุยต่อ พัฒนาต่อ สู้ต่อ แล้วก็ นั่งดูชีวิตตัวเองค่ะ ก็รู้แล้วว่า เอ้ย มันดีขึ้น มันพัฒนาขึ้น แล้วก็ ทั้งไม่ใช่แค่เรื่องแค่จิตใจนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องชีวิต ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยค่ะ ถ้าเราตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมีชีวิตที่ดีๆ ใครอยากจะมีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ทักมาหาเจี๊ยบหรือว่าทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆได้เลยนะคะ ทางอินดีมีโค้ชมีครูคอยแนะนำคอยให้คำปรึกษาเพื่อให้พี่ๆนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น สนใจทักมานะคะ อินดีมให้ทุกอย่างกับพี่ๆจริงๆค่ะ สนใจทักมาค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ